เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
วันนี้ขอควบหน้าที่ทางนักแสดงหนึ่งในร้อยและนักข่าวรายงานบรรยากาศการพบปะพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนของผู้จัดผู้กำกับและนักแสดงหนึ่งในร้อยเล่าถึงบทบาทและก็กระแสหลังจากที่ อี พี หนึ่งออกอากาศไปจนติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน X เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
และบรรดาผู้ชายที่ที่ หนึ่งในร้อย ดีใจค่ะ ก็อย่างที่บอกมันเป็นละครที่เรามีความตั้งใจอยากให้ทุกคนดูแล้วสบายใจสดชื่น แล้วก็มีความสุข
ก็เป็นไปอย่างที่ที่ที่แอนบอกตอนตั้งตั้งแต่ที่เราเริ่มโปรเจกต์นี้กันอยู่แล้วอะค่ะ แอนก็อยากได้เรื่องอะไรที่น่ารักอมยิ้มเบาๆ
จริงๆก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแบบแค่น้ำจิ้มค่ะ มันจะค่อนข้างแบบ มันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆค่ะ คุณพระ
Oh my god
Oh my god
ก็จริงๆแล้วพอใจนะครับ เรียกว่ามันเกินกว่าที่ผมคาดไว้อีก จริงๆไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอยากขอบคุณแค่ partner นะ ผมว่าหลังบ้านนะทำหนักแน่นอน
เปิดตัวมาแบบมีความเขาเรียกว่า secret นิดนึงเหมือนจุ่มกล่องจุ่ม กล่องจุ่มใน secret
ดูสิ คนคนนี้ secret ไหมนะ
อืมเหมือนเหมือนพวกเหมือนเส้นเส้นทางของพวกเราสองคนอ่ะมันจะจุดเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้มาคู่กันเลยในใน part แรกอะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องราวต่างๆนะที่มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ อยากให้รอดู
คือมีคำหนึ่งของลูกที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย แม่ไปเล่นเถอะเพราะว่าเออแม่ไปเล่นเถอะเพราะตอนนี้ลูกโตกันหมดแล้ว โอ๊ยซึ่งตอนนั้นคือแบบจะร้องไห้เลยอะแบบแม่ไปทำสิ่งที่แม่รักเถอะอย่างเงี้ยโอ๊ย
ตัวประสิทธิ์เขาเป็นตัวละครพิเศษ ผมเชื่อว่าหลังจากที่ละครเรื่องนี้ได้ออกไปแล้วอะไม่มากก็น้อยอะผมอยากให้ ตัวละครประสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวแทน ในการที่จะเล่าเรื่องความพิเศษของคนคนนี้
ฝากติดแฮชแท็กหนึ่งในร้อยให้กันเทรนด้วยนะคะ
ความละมุนโรแมนติกของหนึ่งในร้อยยังมีให้ติดตามกันทุก อี พี นะคะ อย่าลืมนับชุดอนงในแต่ละตอนด้วย แล้วก็เหมือนเดิม ฝากคุณแมนด้วยค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้ กับสายฝนชีช้าง